สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาสเปนวันละนิดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกริยา ser และ estar กันค่ะ สองกริยานี้ในภาษาสเปนค่อนข้างจะใช้กันมากนะคะ และสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาสเปนใหม่ๆ ก็อาจทำให้สับสนกันพอสมควรนะคะ ความหมายของกริยานี้ถ้าเทียบกับกริยาในภาษาอังกฤษก็คือ verb to be นั่นเองค่ะ หรือที่แปลเป็นภาษาไทยแบบที่เราคุ้นเคยกันก็คือ เป็นอยู่คือ แต่ว่าถ้าแปลในประโยคจริงๆ มันก็ไม่ได้มีความหมายแบบนี้เสมอไปหรอกค่ะ วันนี้แอดจะมาบอกวิธีการใช้และข้อแตกต่างของทั้งสองกริยานี้แบบเข้าใจง่ายๆกันนะคะ กริยา ser จะใช้ในสถานการณ์ หรือสถานภาพที่นานหรือคงทนถาวรนะคะ ส่วนกริยา estar ก็จะตรงกันข้ามก็คือใช้ในสถานการณ์ หรือสถานภาพที่เป็นแบบชั่วคราว ตัวอย่างนะคะ กริยา ser ใช้บอกลักษณะบุคคลหรือสิ่งของ อย่างเช่น เราเป็นใครมาจากไหน สีผิวอะไร สิ่งนี้มีลักษณะเป็นยังไง ทำมาจากอะไรแบบนี้ค่ะ Soy ละออง ฉันคือละออง หรือ Él es Diego เขาคือ Diego Soy de Tailandia ฉันมาจากประเทศไทย Soy tailandesa ฉันเป็นคนไทย Soy morena ฉันเป็นคนผิวสีแทน นี่นะคะก็จะใช้บอกสถานภาพที่ติดตัวหรือที่เป็นเรานะคะ หรือจะใช้บอกลักษณะของสิ่งของ อย่างเช่น Este coche es blanco รถคันนี้สีขาว La mesa es de madera โต๊ะทำมาจากไม้ ใช้บอกเวลา วันที่ หรือฤดู อย่างเช่น ¿Qué hora es? กี่โมงแล้ว Son las once y media คือเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง ¿Qué día es hoy? วันนี้คือวันอะไร Hoy es lunes วันนี้คือวันจันทร์ Es verano y hace calor คือฤดูร้อนและอากาศร้อน ใช้บอกอาชีพ ¿Qué te dedicas? คุณทำอาชีพอะไร Soy estudiante ฉันเป็นนักเรียน Soy profesora ฉันเป็นคุณครู ใช้บอกความสัมพันธ์ของคน Este chico es mi novio ผู้ชายคนนี้คือแฟนของฉัน María es hermana de mi amiga มาเรียเป็นน้องสาวของเพื่อนของฉัน ตัวอย่างการใช้กริยา estar ที่ใช้ในสถานการณ์หรือสถานภาพที่เกิดขึ้นแป๊บๆไม่นาน หรือไม่ถาวร เช่น ใช้บอกสถานที่ที่อยู่ของคนหรือสิ่งของในช่วงเวลาหนึ่ง เช่น El coche está en el parking. รถจอดอยู่ในที่จอดรถ Mis padres están en el salón. พ่อแม่ของฉันอยู่ในห้องรับแขก Estoy en clase. ฉันกำลังอยู่ในห้องเรียน ใช้บอกวันเวลาสถานที่จัดงาน El cumpleaños de mi hermano es el próximo domingo. วันเกิดของน้องชายของฉัน คือวันอาทิตย์หน้า La fiesta del próximo sábado es en mi casa. งานเลี้ยงวันเสาร์หน้าจะจัดที่บ้านของฉัน ใช้บอกสถานภาพทางร่างกายและอารมณ์ Estás muy delgada. เธอผอมมาก Estoy triste. ฉันเศร้า Estoy enfadada contigo. ฉันกำลังโกรธเธอ ใช้บอกเหตุการณ์ หรือการกระทำที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนั้น อย่างเช่น Está lloviendo ahora mismo. ตอนนี้ฝนกำลังตก Te está llamando por el teléfono. มีคนกำลังโทรหาเธออยู่ตอนนี้ Los niños están jugando fútbol. เด็กๆกำลังเตะฟุตบอลกันอยู่ ใช้บอกเวลา Estar ก็ใช้บอกวันเวลาได้เหมือนกัน แต่ ser จะถูกใช้บ่อยกว่า อย่างเช่น Ya estamos a veinticinco de mayo y pronto estaremos en verano. พวกเราอยู่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมกันแล้ว และไม่นานพวกเราก็จะเข้าสู่ฤดูร้อน หรือจะหมายความว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า แล้ว และไม่นานก็จะเข้าสู่ฤดูร้อน Estar ตามด้วยกริยาวิเศษ อย่างเช่น Está bien ดีแล้ว No está bien ไม่ดี Mi trabajo está lejos de mi casa. ที่ทำงานของฉันอยู่ไกลจากบ้าน La tienda está muy cerca de tu casa. ร้านค้าอยู่ใกล้บ้านเธอมาก กริยา ser หรือ estar ตามด้วยคำคุณศัพท์ มีคำคุณศัพท์บางคำที่ใช้ได้ทั้ง ser และ estar แต่ว่าจะให้ความหมายไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ser rico และ estar rico Ser rico จะหมายถึงว่ารวย อย่างเช่น Elon Musk es la persona más rica del mundo.
อีลอน มัสก์เป็นคนที่รวยที่สุดในโลก ส่วน estar rico ก็จะหมายถึงว่าอร่อย อย่างเช่น Me gusta la paella está muy rica ฉันชอบข้าวผัดสเปน มันอร่อยมาก Ser listo และ estar listo Ser listo ก็จะมีความหมายว่าเป็นคนฉลาด อย่างเช่น Este niño es muy listo เด็กผู้ชายคนนี้ฉลาดมาก ส่วน estar listo ก็จะหมายถึงว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือพร้อมแล้ว อย่างเช่น La comida ya está lista หมายถึงว่า อาหารทำเสร็จแล้ว หรือ Estoy lista para salir ก็จะหมายถึงว่า ฉันพร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้ว อย่าลืมนะคะว่าคำคุณศัพท์จะต้องเปลี่ยนเพศตามประธานด้วย อย่างเช่น El niño es muy listo แต่ถ้าเป็น la niña ก็จะเป็น es muy lista หรือ Estoy lista para salir ถ้าผู้พูดเป็นผู้หญิง แต่ถ้าผู้พูดเป็นผู้ชาย ก็จะใช้ว่า Estoy listo para salir นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างของคำคุณศัพท์ที่ตามหลังกริยา ser และ estar แล้วให้ความหมายไม่เหมือนกัน ยังมีคำคุณศัพท์อื่นๆอีก อย่างเช่น ser หรือ estar bueno ser หรือ estar malo ser estar cerrado หรือคำอื่นๆอีก เดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายให้อีกนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะวิดีโอการใช้กริยา ser และ estar ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือถ้ามีคำถามอะไรก็เขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ